ต่อไปการใช้งานตู้เมน INCOMING นะครับสำหรับตู้ควบคุมเครื่องสูบน้ำนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องเช็คว่ามีแรงดันด้านเข้ามาครบทั้ง 3 เฟสหรือไม่ โดยการสังเกตที่หลอดไฟด้านบน และตรวจเช็คดูที่ตัว Digital Power Meter โดยปกติแล้วแรงดันไฟเฟส 1 กับเฟส 2จะอยู่ที่ 3.3 เฟส 2 และ 3 อยู่ที่ 3.3 เฟส 3 กับเฟส 1 อยู่ที่ 3.3 เหมือนกัน ถ้าไฟมาครบเฟสดังนี้แล้ว ให้ทำการบิด selector ตัวนี้นะครับ ไปที่ตำแหน่ง close สังเกตหลอดไฟนะครับ ตอนนี้จะเป็น CB open อยู่นะครับ ให้เราบิด 1 ครั้งมาที่ตำแหน่ง close ครับ สถานะของเบรกเกอร์จะเปลี่ยนไปที่ close นะครับ หลังจากนั้นมาที่ด้านขวา สวิตช์หมายเลข 2 อันนี้คือเราทำการจ่ายไฟไปยังตู้ soft start สำหรับสตาร์ทเครื่องสูบน้ำนะครับทำเช่นเดียวกันโดยการปิด selector ไปที่ตำแหน่ง close หนึ่งครั้งครับ สังเกตไฟนะครับ CB close นะครับจะติดครับครับ เหมือนกันครับที่เป็นหมายเลข 2 เราจะต้องทำการ on โดยการบิด selector ไปที่ตำแหน่ง close ครับนี่ครับ ครับ ต่อไปจะเป็นการหยุดระบบหรือปิดระบบ เนื่องจากไม่มีการใช้งานเป็นระยะเวลานาน หรือว่าต้องการหยุดระบบ เนื่องจากว่าใช้งานเรียบร้อยแล้ว ต้องการหยุดระบบเป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์ เป็นเดือนหรือเป็นปีนะครับทำได้โดยการ 1 ที่หมายเลข1นะครับ จากตอนที่เรากดปุ่ม close ใช่ไหมครับ เราบิดมาเป็นที่ Open ครับครับ สังเกตนะครับ CB เป็น Open นะครับ อันนี้คือหยุดจ่ายไฟให้กับตู้เอาใหม่